สวัสดีครับผม อยู่กับผมบุ๊ก วันนี้เราจะมา REVIEW เรื่อง BoKuwaMarinoNaka หรือผมอยู่ในตัวมาริ เป็นผลงานของอาจารย์ OshimiShuzo เป็นทั้งผู้วาดและก็ผู้แต่ง จริงๆแล้วจุดเด่นของอาจารย์ชูโซเลยคือแนวเส้นที่เน้นความสมจริงประมาณ 70% อาจารย์แกวาดคนออกมาได้สวยมาก และเรื่องราวของการ์ตูนก็ยังคงความเป็น Psychological แนวจิตๆลึกลับ แต่ก็มีความสมเหตุสมผลมีทฤษฎีที่รองรับ ผนวกกับเนื้อเรื่องที่ตัวละครมีไม่มาก เน้นให้ผู้อ่านเข้าถึงจิตใจของตัวละครนั้นๆ และเข้าใจคอนเซปต์ที่อาจารย์อยากจะสื่อ ผลงานที่สำคัญได้แก่อาคุโนะฮานะดอกไม้ปีศาจ แน่นอนว่าผู้อ่านสายจิตปวดตับต้องเคยผ่านตากันมาแล้วบ้างกับเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นตำนานจริงๆ ได้สร้างเป็น live action ภาพยนตร์ในปี 2019 การันตีเนื้อหาที่สุดจิตป่วนใจผู้อ่าน สำหรับ BoKuwaMarinoNaka ผมอยู่ในตัวมาริ เพิ่งได้สร้างเป็น live action ในรูปแบบของซีรีส์เช่นเดียวกันในปี 2020 เรทที่ผมจัดให้ก็คือ 18 บวก แต่สิ่งที่ทำให้เรทเนี่ยคือความดิ่งของเนื้อเรื่องที่เราต้องดำดิ่งไปด้วยกับมัน และก็ใช้การตีความในระดับหนึ่ง ส่วนฉาก service ถือว่าเรท แต่ก็มีพอประมาณ ฉากเรทมันดูสวยงามเมื่อมาผนวกรวมกับเนื้อเรื่องคำเตือน จากนี้จะเป็นการเล่าเรื่องย่อ spoil พอกรุบกริบ หากสนใจแต่ไม่อยากโดน spoil สามารถหาอ่านได้เลย จงเสพ BoKuwaMarinoNaka ผมอยู่ในตัวมาริ เรื่องย่อ อิซาโอะโคโมริ หนุ่มมหาวิทยาลัยปี 3 ที่แต่ก่อนมีชีวิตเหมือนคนทั่วไปธรรมดา ได้เข้ามหาวิทยาลัยในโตเกียว อยากมีเพื่อน อยากมีความรัก ตั้งใจเรียน แต่พอเวลาผ่านไป 3 เดือนก็แล้ว 6 เดือนก็แล้ว 1 ปีผ่านไป 2 ปีผ่านไป โคโมริกลับยังไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคมในมหาวิทยาลัยแม้แต่นิดเดียว ทำให้เขากลับกลายเป็นฮิคิโคโมริ หรือเป็น NEET หมกตัวเล่นเกมอยู่แต่ในห้องไม่ยอมไปเรียน คืนหนึ่ง ขณะที่โคโมริไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ ได้เจอกับหญิงสาวม.ปลาย เธอดูสวยสะอาดสะอ้านมีกลิ่นอายความหวานที่โคโมริสัมผัสได้ สำหรับสายตาของโคโมริเอง เธอเปรียบเสมือนนางฟ้าในร้านสะดวกซื้อ แต่ก่อนโคโมริเฝ้ารอเธอมาซื้อของสอดส่องอยู่แบบนี้มา1 ปี แต่วันนี้บางสิ่งดลใจให้เขาอยากที่จะเดินตามเธอไปเรื่อยๆท่ามกลางแสงจันทร์แบบไม่มีพิษมีภัย ด้วยทางเดินอันเปล่าเปลี่ยวที่มีอยู่แค่2คน จู่ๆเธอคนนั้นก็ได้หันหน้ากลับมาหาโคโมริที่กำลังเดินตาม พร้อมกับภาพตัดไปในเช้าวันถัดไป โคโมริลืมตาขึ้นมาพร้อมกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นชิน ร่างกายที่อ่อนนุ่มบอบบาง สัมผัสที่แตกต่าง โคโมริรู้ตัวแล้วว่าร่างกายของเขาเป็นกายของหญิงสาวคนนั้น เธอชื่อโยชิซากิมาริ ผู้ที่ตรงข้ามกับโคโมริแทบทุกอย่าง มีเพื่อนรักมากมาย ตั้งใจเรียนสม่ำเสมอ อยู่กับครอบครัวที่พร้อมหน้า โคโมริจำเป็นต้องสวมบทบาทเป็นมาริเพื่อไปโรงเรียน โคโมริในร่างมาริทำตัวแปลกๆ จนมีเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งจับได้ เธอชื่อคาคิงุจิโยริ เธอบอกว่าแกไม่ใช่มาริ พร้อมกับยิงคำถามมากมายใส่ ถ้าเธอเป็นมาริอะรู้หรือเปล่าว่ามาริชอบใส่ชุดอะไร บราไซส์ไหน รองเท้าไซส์อะไรล่ะ ชอบไปไหน สีที่ชอบ คนที่ชอบล่ะ แน่นอนว่าโคโมริในร่างมาริตอบไม่ได้ และแน่นอนอีกว่าคาคิงุจิโยริเป็น stalker มาริชัดๆ จะเป็นอย่างไรต่อไป หนุ่มนี้ที่กลายเป็นสาวที่มีชีวิตสุดแสนจะตรงกันข้ามกับเขา เขากับคาคิกุจิโยริจะสามารถสืบหาสาเหตุและทำให้โคโมริกลับร่างไปได้หรือไม่ มาริตัวจริงอยู่ที่ไหน ความจริงและการปวดตับกำลังรอท่านอยู่ ถ้าสนใจแล้วก็จงเสพ BoKuwaMarinoNaka ผมอยู่ในตัวมาริ ก็ข้อดีสำหรับเรื่องนี้นะครับ ข้อแรกจากที่บอกไปเบื้องต้น มันมีทฤษฎีพื้นฐานที่ทำให้เรื่องราวสมเหตุสมผล อาจารย์ OshimiShuzo ชอบนำอาการทางจิตรูปแบบหนึ่งมาตีความ และก็ตีแผ่ออกมาเป็นเรื่องราวของมังงะให้เราได้อ่าน ความสนุกจะอยู่ตรงที่การกระทำจิตๆที่ตัวละครแต่ละตัวทำ การเฉลยปมต่างๆที่ตอนแรกเราจะงง แต่พอจับทางออกก็จะรู้สึกข้อ 2 มันสวยไปหมด เนื่องจากลายเส้นของอาจารย์เน้นสมจริง การวาดตัวละครรวมไปถึงฉากมันทำให้มีอารมณ์ร่วมกับเนื้อเรื่องมากๆ ทำให้เห็นว่าอาจารย์แกใส่ใจรายละเอียดในการสร้างสรรค์ผลงานจริงๆ ข้อ 3 ความเรทโดนใจแนวจิตแน่นอน และก็ฉากเรทฉาก service เนี่ยจะไม่พร่ำเพรื่อ แต่ว่าฉาก service ออกมาแต่ละฉากจะทำให้ผู้อ่านรู้สึกปลดล็อกอะไรบางอย่างเข้าใจเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นทุกครั้ง จึงทำให้รู้สึกว่ามันเป็นฉาก service ที่สวยงามมากกว่าที่จะมองในแง่ของเรื่องทางเพศ ข้อเสียนะครับ ข้อแรกเลย มันเป็นแนวจิตปวดตับแน่นอนว่าตอนจบอาจจะไม่ถูกใจทุกคน แต่ก็ไม่ได้จบแบบโยนทิ้งโยนขว้าง เพราะเราสามารถตีความได้ว่าทั้งหมดของเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นไปได้เพราะอะไร นับว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าอ่านจบแล้ว ถ้าเกิดว่าผู้อ่านเข้าใจและต่อจิ๊กซอว์จนครบ มันจะถือว่าจบจริงๆ และผู้อ่านก็จะเข้าใจที่มาและที่ไปของเรื่องนี้ ข้อเสียข้อที่2 ต้องใช้การตีความไปด้วยในระดับหนึ่งเพื่อความรู้เรื่องในการอ่าน ความอินถ้าหากเราอ่านไปเฉยๆเลยไม่ได้คิดอะไรจะทำให้เราได้ความรู้สึกอีกแบบนึง แต่หากใส่ความพยายามความเข้าใจไปด้วยจะทำให้มังงะเรื่องนี้สนุกยิ่งขึ้น 3 ถ้าอ่านจบแล้วถ้าเราอินมากพอจะทำให้คุณดิ่งไปราวๆ 2-3 วัน หัวคุณจะรู้สึกเวิ้งว้าง move on ต่อไม่ได้ ถือว่าเป็นมังงะที่ดีเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว แต่แน่นอนว่าจะทำให้คุณดิ่งไปราวๆ 2-3 วัน สุดท้าย BoKuwaMarinoNaka ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทย และก็สุดท้ายของสุดท้าย ผิดพลาดประการใดบุ๊กขออภัยฝากกดไลค์ Subscribe เป็นอ้อมใจ ไว้เจอกันคลิปหน้า บุ๊กขอลาไปก่อน ไซโยนาระนะครับผม